แค่นี้ติดลบของคนที่สองของ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ติดลบของคนก็ตอบเฉพาะค่าที่เป็นลบครับตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นลบ ตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นลบ นะครับอืม ตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นลบ ในข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ติดลบคนที่สองของ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะ ก็ตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นลบอะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หารากที่สอง นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หารากที่สอง แบ่งเลขออกเป็นชุดชุดละสองตัวเริ่มจากขวาไปซ้าย หนึ่ง สองขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นหนึ่ง สองขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น อะไรยกกำลังสองไม่เกินสิบเอ็ด สามเพราะสี่ยกกำลังสองมาได้สิบหกมันเกินละ สามยกกำลังสองคือสามคูณสามได้เก้า ลบกันนะครับสิบเอ็ดลบเก้าเหลืออะไรครับเหลือสองดึงห้าสิบหกลงมา ทำความเข้าใจ แค่นี้นะครับเราก็เอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปคูณสอง เอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปคูณสอง เอาสามไปคูณสองได้อะไร เก่งมากครับได้หกครับพี่ชายน้องเวย ต่อไปครับเลขสองนี้ต้องเป็นเลขตัวเดียวกันครับคูณกันแล้วได้สองร้อยห้าสิบหกเลขอะไรครับเลขสี่ สี่สี่หกใส่หกหนึ่งนะครับกำลังคิดถึงน้องเวยแน่เลย สองร้อยห้าสิบหกครับเลขสี่ กลายเป็นสองร้อยห้าสิบหก คำตอบข้อนี้จึงตอบลบสามสิบสี่ครับน้องลุสลัน นี่ ทำความเข้าใจ คนที่สองของ ข้อแปดนะครับคนที่สองของ ลบ ศูนย์จุดห้าสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ น้องๆครับจะเห็นว่าจำนวนลบใส่วงเล็บยกกำลังเลขคู่ จำนวนลบใส่วงเล็บยกกำลังเลขคู่นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับจำนวนบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นคนที่สองของ ลบก็กลายเป็น เลยตัดลบออกได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็น บวกละ ภายใต้เครื่องหมายคนที่สองเนี่ยมีอะไรที่คูณกันแล้วก็ซ้ำกันสองตัวเนี่ยดึงออกมาตัวหนึ่ง ศูนย์จุดห้าสาม ยกกำลังสองคือ ศูนย์จุดห้าสาม คูณ ศูนย์จุดห้าสาม โอเคนะครับซ้ำสองออกมาหนึ่งคำตอบข้อนี้จะเป็น ศูนย์จุดห้าสาม นี่คือข้อแปดนะครับ ต่อไปข้อเก้าอ่าเรื่องตัวแปรนี้เดี๋ยวพี่แบงค์จะต้อง ให้น้องจดนิดนึง น้องๆเคยเห็นอย่างนี้ไหมครับเครื่องหมายเอ่อคนที่สองนะครับของ x กำลังสองเสร็จรุ่นที่เราตอบว่าค่าสมบูรณ์ของ x เออ ทำไมเขาต้องเอาเครื่องหมายค่าสมบูรณ์เนี่ยมาช่วย แล้วถ้าไม่ใส่ผิดหรือไม่นะครับน้องๆครับไม่ใส่นี่ผิด ที่บอกได้เลยว่าไม่ใส่นี่ผิดอ่าทีนี้เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่าจะใส่เมื่อไหร่ แล้วไม่ใส่เมื่อไหร่ โดยเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมต้องใส่นะครับอ่าพร้อมนะ อ่า เตรียมตัวนะครับ J U M จำ J U M จำเครื่องหมายคนที่สองหรือรู้ที่เราชอบเรียกเนี่ยนะ เครื่องหมายนี้เรารู้แล้วว่าตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นบวกเราทราบแล้ว ให้ตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นบวก ตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นบวก ให้ตอบเฉพาะ รากที่สองที่เป็นบวก นะ แต่พอเราไปยุ่งกับตัวแปรนี้ยุ่งเลยเพราะตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่า นะครับแต่ ตัวแปร นะครับตัวแปร A ตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปร b ตัวแปร c นะครับวงเล็บ ไม่ทราบค่า A B C ใช่ไหม ไม่ทราบค่า ไม่ทราบค่า นะครับ แล้วก็พี่เน้นด้วยปากกาสีแดงนะครับว่าอาจจะเป็นลบตัวแปรเนี่ยมันอาจจะเป็นลบ พอถอดเครื่องหมายคนที่สองมาแล้วเสร็จมันอาจจะเป็นลบ มันอาจจะเป็นลบ นะครับ อาจจะเป็นลบเมื่อ เลขชื่อของตัวแปรเป็นเลขคี่ นะครับเช่นเนี่ยน้องดูนะสมมติว่าพี่บอกว่าคนที่สองของ a กำลังสองเนี่ยมันได้ a นะครับพี่ไม่ได้บอกว่า a มีค่าเท่าไหร่มันเป็นตัวแปรมันมีโอกาสเป็นลบ แต่ถ้าเกิดมันเป็นลบเนี่ยน้อง ยุ่งเลย นักคณิตศาสตร์ก็มีการถกเถียงกันไหนเธอ เธอบอกว่าเครื่องหมายคนที่สองให้ตอบเฉพาะรากที่สองที่เป็นบวกแต่ ตัว a เนี่ยเธอรู้ได้ไงว่าเป็นบวก มันเป็นตัวแปรอ่ะเธอจะรู้ได้ไงตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่าเธอจะรู้ได้ไงว่ามันไม่เป็นลบ พี่ก็บอกเขาเลยว่าเขาไม่รู้หรอกครับว่าเป็นบวกหรือลบยกเว้นถ้าเขาบอกมาว่า a เป็นบวก เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่รู้นักคณิตศาสตร์จึงตกลงกันว่าเพราะฉะนั้นอ๋อถ้าไม่รู้พวกเรามาใส่ค่าสมบูรณ์ แต่ไม่ได้ใส่ซีซัวใส่ค่าสมบูรณ์ทุกตัวเลยคุณครูหักคะแนนนะ บางตัวไม่ต้องใส่เช่น a กำลังสี่ มันคือ a คูณกันสี่ตัวใช่ไหมเออ ซ้ำสองดึงออกมาหนึ่งซ้ำสองดึงออกมาหนึ่งมันจะกลายเป็นดึง a ออกมาสองตัว ถ้าเป็น a กำลังสองไม่ต้องใส่ทำไมต้องใส่ ใช่ เพราะมันไม่มีทางเป็นลบ ถ้าเกิด a เป็นลบจำนวนลบยกกำลังสองก็ได้จำนวนอะไรอยู่ดีบวกอยู่ดี ด้วยเหตุนี้นะครับถ้าเป็นเลขชาเป็นเลขคู่ไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ เพราะว่าจำนวนลบยกกำลังเลขคู่ได้จำนวนบวกอยู่ดีแต่ถ้าจำนวน เลขชาเป็นเลขคี่เช่น คนที่สองของ a กำลังหกมันได้ a กำลังสามเป็นเลขคี่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ เราก็จะเขียนว่าคนที่สองตอบเฉพาะร่างที่สองที่เป็นบวกแต่ตัวแปรคือตัวที่ไม่ทราบค่าอาจจะเป็นลบ ดังนั้น ดังนั้น ถ้าเลขชี้กำลังของตัวแปร ถ้าเลขชี้กำลังของตัวแปร ของตัวแปร ของตัวแปร เป็นเลขคี่ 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 ถ้าเลขชี้ของตัวแปรเป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่ ต้องใส่ absolute หรือค่าสมบูรณ์ absolute หรือค่าสมบูรณ์นี้ นิยามของคณิตศาสตร์เป็นไงนะ เช่น absolute ของลบสองคืออะไรก็คือสองเออนิยามคืออะไรนะ นิยามมันคือระยะห่าง จากจุดนั้นถึงศูนย์บนเส้นจำนวน ระยะห่างไม่มีทางติดลบ ระยะห่างจากลบสองถึงศูนย์ก็คือสองอันนี้ ระยะห่างไม่ติดลบนะครับ ค่าสมบูรณ์ของลบสิบก็คือสิบระยะห่างจากลบสิบถึงศูนย์บนเส้นจำนวนก็คือสิบ งงดีขึ้นไปเยอะมากเลย นะครับถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตละชาตินี้ จริงๆครับ ต่อนะครับไม่รู้จะชมหรือด่านะครับมี ดังนั้นถ้าเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นเลขคี่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ถ้าเป็นเลขคู่ต้องใส่อ่ะเช่นเช่นเช่น ex example น้องๆ do you know example กรณีที่สองของ x กำลังสอง เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เราดูเลขจำเมื่อถอดออกมา กรณีที่สองของ x กำลังสี่ เท่ากับ x กำลังสองไม่ต้องใส่ คนที่สองของ a กำลังหก แล้วก็ b กำลังแปด มันจะมีบางตัวใส่บางตัวไม่ใส่ น้องๆครับ a กำลังหกสังเกตง่ายๆก็คือเอาเลขจำไปหารด้วยสองใช่ไหมอะไรยกกำลังสองก็ได้ a กำลังหกก็คือ a กำลังสาม อะไรยกสองได้ b กำลังแปดก็คือ b กำลังสี่ถ้าแบบนี้มีตัวหนึ่งไม่ใส่อีกตัวหนึ่งใส่ จริงๆถ้าใส่ทั้งสองตัวถูกแต่คุณครูหักคะแนน เพราะคุณครูถือว่าพวกเรา ใส่เพมั่วเหม็นไม่รู้ว่าใส่ทำไม หมายเหตุเหม็นก็คือหมด อ้าวต่อเรียบร้อย เรียบร้อยอาจดทันนะ ถ้าจดทันแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อข้อเก้าโยโย่ ข้อเก้าพร้อม โยโย่ข้อเก้าพร้อมจ้าเด็กๆจ้า ทันนะ ลบ คนที่สองของ x กำลังสี่ y กำลังสิบ ก็จะกลายเป็นลบของ นะครับ x กำลังสอง y กำลังห้า น้องๆครับแต่เลขจำเป็นเลขคี่คือ y x กำลังสองไม่ต้องใส่ค่าสมมุติใส่เฉพาะ y ทำความเข้าใจครับเด็กระนอง จบ